สองปีที่แล้วทำมือถือหายไม่เคยคิดถึงความสำคัญของมือถือขนาดนั้นมาก่อนนะมันสำคัญมากๆตอนที่มันหายไปจริงๆเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเป็นงานศิลปะที่เรามีอยู่ถ้ามันมาอยู่ในสิ่งที่สำคัญมากๆอย่างมือถือเนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบไหนได้บ้างในจังหวะที่เราเริ่มทำ luckydose ครับเรามีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องอันหนึ่งคือการทำออกแบบเฉพาะบุคคลประสานเข้าไปกับความเชื่อความมงคลที่มีอยู่กับบ้านเรามาเป็นระยะเวลานานมีสีมงคลจะมีเลขมงคลไปตรงนั้นมีชื่อวันเดือนปีเกิดมีนามสกุลเป็นภาพของพี่ก้องคนเดียวก้าวกระโดดมากๆในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานี้ครับ คุณพ่อก็เป็นทนายความคุณแม่เป็นพนักงานบริษัทจบการศึกษาก็คือเศรษฐศาสตร์การเงินที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
เหตุผลใดถึงเลือกการเรียนของด้านการเงิน
ผมว่าเป็นความฝันอยากมีชีวิตที่สบายขึ้นการเงินเนี่ยน่าจะเป็นการศึกษาที่เราหาช่องทางในการเติบโตทางการเงินได้เรียนจบสายการเงินมาก็ไปทำงานบริษัทการเงินสามปีครับ เปิดบริษัททำเฟอร์นิเจอร์มันมีเฟอร์นิเจอร์หลายรูปแบบมากๆแต่มีเฟอร์นิเจอร์รูปแบบหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงมากคือเฟอร์นิเจอร์หลุยมูลค่าค่อนข้างสูงมากๆเลย work อยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งครับประมาณสัก สองถึงสาม ปีเริ่มมีแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆเข้ามา
เฟอร์นิเจอร์ไปไม่ได้แล้วเปลี่ยนมาทำอะไรต่อครับ
ทำรูปภาพงานศิลปะครับต่อยอดจากของเดิมครับเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราทำกับโครงการอสังหาโรงแรมเราก็ยังจะพอมีลูกค้ากลุ่มเดิมอยู่เราก็เลยเห็นว่าเฮ้ยภาพงานศิลปะเนี่ยมันมีหลายภาพมากมันมีศิลปินคนไทยที่มีความสามารถสูงมากตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าจะเอาภาพที่เป็นเป็น paint จริงมาทั้งหมดเลยแต่เรารู้สึกว่าเริ่มต้นราคาแบบ ห้าพัน หมื่นนึงคนทั่วไปจะสามารถจับต้องได้ไหม ถ้าสมมติเราเปลี่ยนใหม่ล่ะสามารถเอาไปปริ้นได้ไหมสามารถเอาไปใส่กรอบได้ไหมอยู่ในรูปแบบที่คนสามารถจัดเลือกได้ในเว็บไซต์ในราคาที่เริ่มต้นเพียงหลักร้อยบาทเนี่ยพอผมคิดตรงนั้นปุ๊บมันสามารถทำได้ เริ่มแรกด้วยความที่ไม่มีทุนนะฮะเจ็บตัวจากเฟอร์นิเจอร์มาเริ่มจากการทำออนไลน์ก่อนครับเปิดเพจ Facebook ทำเว็บไซต์ง่ายๆเลยครับเจออุปสรรคค่อนข้างเยอะตอนนั้นนะยังไม่รู้คนชอบงานศิลปะแบบไหนความยากช่วงแรกๆในการทำธุรกิจมากๆสิ่งที่ผมใช้มาตลอดก็คือความเข้าใจกับลูกค้ามาโฟกัสกับลูกค้าว่าจริงๆแล้วลูกค้าเขาต้องการอะไรในการตกแต่งบ้านกันแน่บางคนอาจจะไม่สนใจมากนะว่าศิลปินคนนี้ต้องเป็นชื่อแบบไหนแต่มันคือภาพที่เขามองแล้วเขารู้สึกสบายใจเขารู้สึกว่าอยากเอามาอยู่ในบ้านเราพอเราเริ่มจับทรงได้ว่าภาพต่างๆเนี่ยมันมีเทรนด์ของมันอยู่นะโทนประมาณไหนที่เข้ากับบ้านได้หลายรูปแบบเริ่มจะพอมองออกจากธุรกิจที่เราทำมา สองปีที่แล้วผมทำมือถือหายไม่เคยคิดถึงความสำคัญของมือถือขนาดนั้นมาก่อนนะมันสำคัญมากๆตอนที่มันหายไปจริงๆเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเป็นงานศิลปะที่เรามีอยู่ถ้ามันมาอยู่ในสิ่งที่สำคัญมากๆอย่างมือถือเนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบไหนได้บ้างในจังหวะที่เราเริ่มทำ luckydose ครับเรามีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องอันหนึ่งที่สำคัญมากๆคือการทำออกแบบเฉพาะบุคคลเราภาพงานศิลปะที่เรามีอยู่แล้วเรามีความเชี่ยวชาญในการออกแบบให้มันสวยงามประสานเข้าไปกับความเชื่อความมงคลที่มีอยู่กับบ้านเรามาเป็นระยะเวลานานมีสีมงคลจะมีเลขมงคลไปตรงนั้นมีชื่อวันเดือนปีเกิดมีนามสกุลเป็นภาพของพี่ก้องคนเดียวก้าวกระโดดมากๆในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานี้ครับ
คุณเพชรตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบสาม ปีครับ
ทำธุรกิจมาแล้ว
ปีที่ เจ็ด แล้วครับ
ธุรกิจของเรามีชื่อว่า
doseart ครับ ขายงานศิลปะครับ มีทั้งรูปภาพที่ติดอยู่บนผนังนะฮะ มีรูปภาพที่อยู่บนวอลเปเปอร์มือถือ มีรูปภาพที่อยู่บนบล็อกเชน
ปีที่ผ่านมาฮะธุรกิจทำยอดขายเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบ ล้านครับ
สองห้าหกหก doseart และ luckydose ตั้งใจยอดขายเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านครับ สิ่งที่ doseart ทำก็คือรวบรวมภาพงานศิลปะเนี่ยจากศิลปินทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติมารวมกัน เข้ามาอยู่เป็นในรูปแบบไฟล์ เสร็จแล้วเราสามารถมาสั่งพิมพ์ได้กับขนาด แล้วก็ใส่กรอบตามที่ลูกค้าต้องการได้ ให้เหมาะกับบ้านให้เหมาะกับห้อง พออยู่ในรูปแบบนี้ฮะเป็นราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้
doseart และ luckydose ก้าวกระโดดก็คือว่าไม่อยู่ข้างฝาแล้วไปอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ครับ อยู่บนหน้าจอมือถือครับ luckydose เนี่ยเรามีภาพมงคลหรือว่าภาพองค์เทพมงคลเนี่ยอยู่มากกว่า สามร้อย แบบ สิ่งมงคลที่ทุกคนสามารถเลือกได้เอง กระดิ่งมีธนูดอกไม้มีมะนาวมีชมพู่ แต่ละของมงคลก็จะมีความหมาย รวมถึงชื่อนามสกุลที่จะไปผูกอยู่กับองค์เทพศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถืออยู่
รูปหน้าพักจอมือถือสวยๆเนี่ยใส่ชื่อเราลงไปในนั้นได้
ถูกต้องครับ เรานำเอายันที่คนให้ความเคารพนับถือของอาจารย์หนูกันภัย เรื่องศาสตร์ของความเชื่อเนี่ยไม่ได้มีแค่ในไทยอย่างเดียว เราจึงนำสิ่งที่เรียกว่าอักษรรูนที่เราเพิ่งเปิดใหม่เลยฮะ
ครับ
ล่าสุดนี่คืออักษรที่หมายถึงเทพเจ้าของฝั่งกรีกโรมัน เอ็น เอฟ ที คืองานศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งที่อยู่บนบล็อกเชน
เป็นสินทรัพย์ดิจิทัล
เราแค่เปลี่ยนรูปแบบมาอยู่ในหน้าจอมือถือให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ในราคาที่คุณสามารถจับต้องได้ จากที่คนเคยคิดว่าศิลปินต้องไส้แห้งมันหมดของยุคนั้นไปเรียบร้อยแล้วยุคนี้แหละศิลปินจะเป็นบุคคลเป็นอาชีพที่ร่ำรวยความคิดสร้างสรรค์เนี่ยผมว่ามันมีหลายแพลตฟอร์มอย่างที่ doseart ทำให้เห็นอาจจะมีธุรกิจอื่นที่ต่อยอดได้พัฒนาไปอยู่ในรูปแบบอื่นๆได้มากกว่านี้อีกหวังว่า doseart จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณเริ่มต้นเก็บงานศิลปะชิ้นแรกของตัวเอง